โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม FreeFire นะครับผมนะในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเซต skill นี้นะครับผมเป็นเซต skill เดี๋ยวผมกดตรงนี้ดีกว่าเป็นเซต skill ซองซิ่งนะครับผมซึ่งประกอบไปด้วย1โคด้าที่ผมไม่แนะนำเป็นอโลก็เพราะว่า มันอะไรก็ได้2ตัวนี้มันก็คล้ายๆกันซึ่งอโลกเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่15โคด้าก็ความเร็วเคลื่อนที่15 10วิเหมือนกันระยะเวลา skill ทั้งหมด10วิเหมือนกันนะครับผมนะแต่ไอตัวนี้น่ะมันจะเปิด map นะไอโคด้าไออโลก็คือมันเพิ่มเลือดนะครับผม cooldown ก็45วิเหมือนกันโคด้าก็ cooldown 45วิเหมือนกันแต่ว่าผมจะเอาเป็นโคด้าไปเพราะว่ามันจะได้เปิด map ให้เราเราช้ามันก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับผมต่อมาก็คือ เคลลี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมทุกคนขาดไม่ได้เลยสำหรับ skill 2ซิ่งบอกเลยว่าถ้าเวลาเราวิ่งธรรมดาเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็ว 6% นะครับผมนะก็ไม่รู้อ่ะก็มีประมาณนี้คือเซต skill ไม่ใช่เด็กก็คือร่าง2มันไม่น่าจะได้เพิ่มอะไรมากหรอกตัวต่อมานะผมก็คือนิกิตาตัวนี้ขาดไม่ได้นะเพราะว่ามันจะตัดเลือดศัตรูนะผม 50% ก็คือเวลาเรายิงศัตรูไปศัตรูเนี่ยจะพันยาไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ reload ไวตั้ง 30% เลยนะครับผมนะซึ่งนิกิตาเนี่ยจะเอาไปไม่ได้หรืออะไรวะซึ่งนิกิตาเนี่ยจะเอาไปก็ได้หรือไม่เอาก็ได้จะเอาเป็นเขาเรียกว่าลูน่าไปก็ได้นะครับผมหรือว่าดาชาอะไรก็ได้แต่ว่าผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปแล้วก็ต่อมาคือแคโรลีนะผมคือขาดไม่ได้ตัวนี้คือมันถือลูกซองแล้ววิ่งเร็วนะครับผมคือวิ่งเร็ว 16% เลยนะถ้าเราถือลูกซองนะครับผมบวกกับตัวนี้ ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่บวกกับโคด้ายิ่งเข้าไปใหญ่ส่วนสัตว์เลี้ยงผมแนะนำเป็นร็อกคูนะผมลด cooldown ลด cooldown skill โคด้าของเรานั่นเองต่อมาก็คือของเสริมนะครับผมก็จะเอาเป็น กล่องชุดเกราะไปนะผมเพราะว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะผมคิดว่ากล่องชุดเกราะน่าจะดีที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันมีเกราะเวล2หมวกเวล2และก็โล่ให้เราในต้นเกมเพื่อเล่นเลยนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็จะมาเล่น skill ซองซิ่งเซตนี้เพราะผมก็จะไปเล่นกับ ซองเวล7ของผมที่ผมถืออยู่นี่เลยซองเวล7ที่มันลบอัตราเขาเรียกว่าอะไรวะลบความเร็วเคลื่อนที่1แต่ว่าบวกอัตราการยิง1และ damage 2นะครับผมก็จะมากด1สีไปเหมือนเดิมนะผมถ้าใครพร้อมที่จะไปรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปชมเกมกันเลยครับผมไป มากันครับท่านผู้ชมได้เป็นเขาเรียกว่านิคมรกร้างนะครับผมก็จะลงเป็นที่จุดฟิวชั่นเลยนะครับผมนี่เวลาเราลงมาแล้วถ้าเราเอาโคด้ามาก็จะได้เป็นเหมือนผมนะแบบเนี้ยมันก็จะเปิด map ได้นะครับทุกคนป้าดูดิแดงๆเต็มเลยว่ะเนี่ยประมาณนี้เลยโอ้โหแล้วมีหนึ่งตี้แน่เลยลงมากับผมเนี่ยจะไหวไหมครับเนี่ยขอให้ได้เป็นลูกซองนะถ้าได้เป็นปืนลูกซองจะไหวอยู่ โอ้โหมันลงมาแล้วครับทุกคนน่าจะลงบ้านหลังใหญ่นะน่าใช่ ผมจะลงบ้านฝั่งนี้แล้วกันโอเคอย่ามานะอย่าเพิ่งมาลงกับกัน <laughs> อย่าเพิ่งมาลงกับเรานะเดี๋ยวเราไม่ไหว UMP ครับทุกคน มันลงข้างหน้าเลยเยอะเลย ซองพุกเปิดโดนไป มีหรือเปล่า มีแน่นอนแหละ โอเค เฮ้ยปืนคู่ นั่นเอ้ยนี่ไงเปิดละเห็นปะทุกคนเต็มเลย มาดิ สแนปไปก่อน นี่ไงเจ็บๆนะเฮ้ยมันยิงกัน มันยิงกันมันยิงกันอย่างนี้ต้องแจมครับ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะกระโดดมาเลย ดาวสอง เอาระเบิดไปเฮ้ยเอ้ยไอ้มองไม่มี ชิบหายแล้ว หลบก่อนเอ้ยดาวเฉย เอ้า ฮะหมดตี้ นี่ไง ปืนลูดเก็บหมดแต่ว่า skill ลูกซองแต่ใช้ปืนลูดเก็บเฉยเลยเฮ้ยถ้าได้เป็นลูกซองเมื่อกี้เนี่ยจะได้ช็อตสวยๆนะ เมื่อกี้โยนระเบิดไปมันเหยียบระเบิดผมไม่ใช่เหยียบระเบิดดิมันโดนระเบิดผมน่าจะหมดตี้เลยครับทุกคนเก็บ4ไปแล้วเมืองนี้เงียบเลยเงียบเลยหายเลยครับทุกคน นี่ไงพวกนี้มีลูกซองควงอยู่นี่หว่าขอแล้วกันนะเพื่อน ลูกซองควงเนี่ยเดี๋ยวเปิด skill โคด้าดูก่อนเผื่อแถวนี้มีตัวอีก ไม่มีแล้วครับทุกคนหมดละ เก็บหมดเมืองแล้วคนเดียวเลยอะไรมันจะโหดขนาดนี้วะ ต่อไปก็ไปหาแค่คิวเว้ย ตอนนี้คือวงมันได้เปรียบนะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันแถวนี้น่าจะไม่มีคนแล้วนะครับทุกคน คือแบบผมเก็บหมดเมืองหมดตี้หมดคนเดียวอะไรไง คือมันเป็นไปได้ไงวะเมื่อกี้ผมยังงงตัวเองเลยทำได้ไงวะ มาซื้อซิปเอาเป็นสกาอัพ3นะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเราได้สกาอัพ3มันจะดีมาก ศัตรูเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ ผมจะพูดอะไรวะเนี่ยคือมันศัตรูเนี่ย โดนผมลูดล่วงแน่นอนข้างหน้ามันจะมีครับทุกคนใน map นะ ว่าผมได้ยิงหัวคมอยู่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปหาเลยไอ้ตัวข้างหน้าผมเนี่ยไอ้พวกที่มันเปิด เขตไซเบอร์เนี่ยเดี๋ยวมันโดนผมแน่ บอกเลยมี ice wall ละ ice wall ใครนั่นเอ้ยมีตัวอยู่มีคนนะ มีคนอยู่ครับทุกคน เฮ้ยไม่ล่วงเป็นไปได้ ไม่ตายวะครับทุกคน ชิบหายแล้วเปิดเขาไม่ตายผมโดนสวนแน่เลย มันยิงกันหรือเปล่าวะ มันยิงกันอยู่หรือเปล่าวะนั่น ถ้ามันยิงมันยิงกับใครเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไม่โผล่วะ เฮ้ย ไอ้ดาวนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ไอ้ตัวไหนมันยิงผมไปวะเนี่ยอุ้ยปืนไฟ เดี๋ยว ปืนไฟแม่นจังวะใจเย็นๆเพื่อน ขอพันยากัน รีกันแป๊บอุ้ยปืนไฟมาอีกชิบหาย ไอ้นี่ เดี๋ยวผมโดนโถมแน่เลยจังหวะนี้ไปก่อนครับทุกคนอยู่ไม่ได้ละคือถ้าผมอยู่ต่อผมชิบหายเนี่ย เพราะว่ามุมผมแบบมุมมันดีก็จริงแต่มันเยอะเยอะไง เยอะไม่ไหวแน่นอนเดี๋ยวเราถอยมาตั้งหลักโหดูดิในโดนผมมันมาแล้วเป็นตี้เลยครับทุกคน เอามาเอากล่องเสบียงมาเดี๋ยวผมจะเอากระสุน100 นัดมายิงมันถ้ามันวิ่งมานะบอกเลยร่วงแน่ ถ้ามาชาร์จเนี่ยก็จะไหวอยู่ ไม่โดนหัวเสียดายจัดครับทุกคน ถ้าโดนหัวมันร่วงแล้วตัวนี้ เดี๋ยวผมเก็บกระสุนลูกซองมาทำไมเนี่ย90 กว่านัดเนี่ย มาทำไมวะเอาออกไป มันไม่มาเลยวะมันไม่มาเอ้ยมันยิงอยู่มันยังยิงอยู่เดี๋ยวผมอ้อมไปด้านหลังดีกว่าครับทุกคน รอดูเดี๋ยวแผนผมจะอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ไปยิงหลังมันเว้ย มามันยิงกันเหรอมันยิงกับใครวะ ไม่ใช่มิตี้เดียวเหรอ ผมรอก่อนแล้วกันให้มันยิงกันเสร็จนะครับทุกคน ไม่ต้องไปเสือกอะไรให้มันมาก นี่เนี่ยเสร็จละเห็นปะอู้ เอ๊ะตัวนั้นมาคนเดียวหรือเปล่าวะเก็บคิวไปคนเดียวเลย3 คิว ไหนไม่เห็นมีเลย อ๋อไงนั่งอยู่ตรงนั้น เอ้ยไม่โดนหัววะถ้าโดนหัวนะร่วงแน่ ไอตัวนี้น่าจะเป็นเก็บ3ไปละไอตัวนี้เนี่ย โดนไป โอ้ยไม่โดนเลยว่าวจัด เฮ้ยเมื่อกี้มันมาไงวะทัศยะเหรอ มันมาได้ไงวะ ดีนะมันยิงไม่โดนถ้ามันยิงโดนจะร่วงนะครับผมเนี่ยน่าจะร่วงเมื่อกี้มันมาได้ไงไม่รู้อ่ะมาด้านขวาผมอย่างไวเลย โอเคเก็บไปได้ครับผมไอตัวนี้มันเก็บตี้นั้นให้ถือว่าดีมากผมมาเก็บงานกับมันโดนลูกซองควงผมไปดิซองซิงซองซิงอ่ะรู้จักหรือเปล่า ถ้าไม่รู้เดี๋ยวรู้จักตอนนี้แหละ เฮ้ยอะไรวะนั่น เดี๋ยว คนนี่วะผมว่าอยู่สายตาผมไม่พลาดแน่ เต็มเต็มหัวไปดิน้องชายมายืนอย่างนี้เหรออยู่ไหนครับผมมาดิ ไม่เห็นมีเลยวะเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่ อ๋อบนหลังคาไปอยู่ทำไมครับเนี่ย ก็ว่าอยู่มันอยู่ไหน วิ่งมาตั้งไกลกว่าจะเจอคนครับทุกคนดูดิดูวงก่อน คือผมแบบอยู่โคตรนานจะบอกให้ตอนนี้เพิ่งเจอ ไปไหนดีวะยิงมันดีปะ โอ้โหมันยิงกันตรงนี้เหรอมันอยู่บนหลังคาหนึ่งตัวครับทุกคน โอ้โหมันยิงกันเยอะเลยผมยังไม่เสือกดีกว่าผมจะไปหลอยยิงมันดีกว่าวะ ขึ้นมาบนหลังคาอันนี้ครับทุกคน น่าจะได้คิวฟรี1 คิวเลยเนาะถ้ามาบนเนี้ย เดี๋ยวปั๊บมา นั่นไงยังอยู่ตรงนั้นอยู่ มาดิ เรียบร้อยตัวร่วงไปดิครับ ไปทำไมเหรือผมมีโคด้านะถ้าไม่มีโคด้าผมไม่น่ารู้นะว่ามันอยู่บนนั้นน่ะ มันก็ไปหามุมดีซะเหลือเกินในตัวนี้ มีอีกหรือเปล่าวะแถวเนี้ย มันยังไม่ลงใหม่เนาะ มันยังอยู่วงชุบอยู่เลยครับทุกคนตรงนั้นน่าจะเยอะนะ โอ้โหอยู่ในโดรนผมเนี่ยเป็นตี้เลยหรือเปล่าเนี่ยตี้เดียวกันปะเอ้ยคนมาลงใหม่อีกว่ะ ด้านหน้าหนึ่งตัวโอ้โหข้างบนหลังคาหนึ่งตัว มันเยอะจังเนี่ย น่าจะตี้เดียวกันนะครับทุกคนไอ้พวกลงใหม่เนี่ยมันชุบกันตรงไหนวะตู้ก็ไม่เห็นมีนะผมก็มาอยู่แถวนี้นะ ตอนนี้คนเหลือแค่10 คนเท่านั้นอ๋อตายละ ตายแล้ว10คนสุดท้ายผมจะรอดไหมเนี่ย เหลือ8แล้วอ่ะ ไอ้บนหลังคาน่าจะอยู่นะ ผมหามุมยิงไม่ได้ตรงนั้นก็ขึ้นไปไม่ได้ละวงบีบเฮ้ย แถวนี้มีคนโทรศัพท์สั่น เอ้า แล้วอยู่ฝั่งนี้เหรอ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เปิดโคด้าเอ้ยนั่นไงข้างหน้าผม ไปไหนครับ ตัวไปดิไม่โดนหัวเลยคำยิงวะ เดี๋ยวไม่เข้าบ้านว่าเกือบตายเกือบล่วงไม่เข้ากำแพงสักที โอ้โหเกือบตายเลยครับทุกคน โอเคจัดมาหนึ่ง บนหลังคายังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมพวกนั้นมันยิงยังเลยวะ ที่เดียวกันแน่นอนเนี่ยดูทรงละ เหลือ7คนสุดท้ายครับทุกคนผมขออนุญาตแคมป์ดูสถานการณ์ก่อน มันอยู่ไหนไม่รู้แต่ลูกซองผมยังไม่ค่อยได้เฉิดเลยวะเดี๋ยวจะได้เฉิดแน่ผมบอกเลย ได้เฉิดแน่นอนจังหวะนี้มีใครกล้ามาชุบหรือเปล่าผมคุมตู้อยู่เว้ยในจริงก็มาดิ คุมตู้อยู่ครับในจริงก็มาผมวางกันระเบิดไว้ขนาดนี้อ่ะ ถ้ามีตัวมาชุบนะบอกเลยว่ามันไม่รอดผมแน่ผมคุมตู้อยู่ขนาดนี้แต่เสียดายว่ะมันอยู่นอกวงครับทุกคนนอกวงนิดเดียวเอง เดี๋ยวเปิดโดรนไว้ก่อนบอกเลยว่าถ้าเปิดโดรนไปผมน่าจะรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเพราะดูวงดินิดเดียว ซ้ายมือครับทุกคน ตรงแท่นน้ำ แทงน้ำแทงน้ำเฮ้ยข้างหน้าก็มี เหลือ6คนเหรอน่าจะ3 3 3ปะ แล้วผมเป็นตี้เศษเนี่ยผมตี้เศษ1คนแล้วมันมีอีก2คนแล้วก็อีก3น่าจะใช่นะ ผมน่าจะยิงฟรีได้หรือเปล่าวะถ้ามันวิ่งเข้ามาดันกันเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผม1ตี้แล้วก็ข้างซ้ายมือผม1ตี้นะถ้ามันดันกันเนี่ยจะไหวอยู่ เดี๋ยวรอก่อน รอวงบีบเดี๋ยวเราได้ยิงเองแหละเฮ้ยมันเริ่มเปิดกันแล้วว่ะมันยิงละมันยิงละ จังหวะนี้ดิโผล่มาดิ เอาฟรีฟรี1ตัวครับสามออกเลยแบบนี้สามเลยสามดิ
Killing spree.
สวย มาดิ ฟรีดิ มันผมจะยิงช่วยไอ้ฝั่งซ้ายผมนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะใช่ไหมเนี่ยอยากให้มันยิงกันอ่ะผมจะได้ไปแจม ทำไงดีวะเนี่ย วงบีบมาแล้วอยู่นอกวงด้วยต้องดันเข้าแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะผมทำทีว่าเป็นฝั่งนี้ดีกว่ามา ผมฝั่งเดียวกันครับเพื่อนมาถ้าฝั่งซ้ายออกมาผมก็จะยิงฝั่งซ้ายฟรีฝั่งขวาออกมาก็ยิงขวาฟรีมันก็จะได้นะ มันดันมาแล้วว่ะดูดิดันมาแล้ว มันดันมาแล้วแล้วมันเห็นผมว่ะ นี่โอ้ยปืนไฟ มันเห็นผมนะไอ้ตัวนี้ มันเห็นผมมันเห็นมันเห็นมันเห็น มาวัดกันหน่อยเอาไป2 เมตร3 เมตรไป โผล่มาดิเพื่อนเอ้าหลังต้นไม้ ยิงไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้เลย มาดูฝั่งนี้บ้าง อ้าวฟรีอ่ะตัวฟรีเลยดิ โผล่มาแบบนี้1ตัวก็ฟรีๆดิอีกตัวอยู่ไหนอะเพื่อน อยู่หลังตรงนั้นหลังไอวอ จังหวะนี้ ผมไม่จะไหวนะให้ไอตัวนั้นสู้กับตัวนั้นไป ไอตัวนี้มันก็ยิงระเบิดไฟไม่พักเลยว่ะ ต้องดันละ โอ้โหมันตายแล้วครับทุกคนโอ้ย มึงแม่นจังวะเนี่ยโอ้ย อะไรไว้ตัวนี้แม่นเกิน ผมไหวแน่ผมไหวผมมั่นใจ เดี๋ยวรอก่อนดูเชิงก่อนแป๊บหนึ่ง ไอตัวนั้นทำไงวะมันมีตัวโค้บอ่ะทุกคน ชาร์จยากนะเนี่ย เดี๋ยว เอายืนนิ่ง ไม่โดนหัวเฉย นี่มันดีเลยว่ะ ดาวหนึ่ง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง เรียบร้อยครับ โคตรชิวชิวหรือเปล่าไม่รู้แต่กว่าจะได้ยิงกันเนี่ยโคตรนานเลย โอ้โห บอกเลยว่าเซต skill นี้เล่นได้ครับทุกคนเล่นดีเล่นมันมันจริงเพราะมันวิ่งไวเว้ยแต่มันบางไปครับทุกคนผมเลยไม่กล้าเล่นในแต่ละช็อตคือไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันบางครับทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนยิงร่วงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยจะแนะนำเอาเซต skill นี้มา1 4เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นเซต skill พวกถึกๆหน่อยก็เอามาเล่นได้แต่อันนี้ถ้าใครต้องเก่งจริงอ่ะถึงจะเล่นได้เพราะมันเล่นยากเพราะตัวมันโคตรบางเลยครับทุกคนก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้นะสำหรับเซต skill นี้ผมบอกแล้วเล่นได้แต่เล่นยากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม